ไพ่ประจำวันที่ 29 มีนาคม 2568 มาแล้วนะคะ วันนี้ได้ไพ่เด็กถือดาบนะคะ วันนี้เด่นในเรื่องของการใช้อารมณ์ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ในที่ทำงานก็ให้ระวังหน่อยนะคะนะอาจจะ มีการใช้อารมณ์กันคุยอะไรไม่ค่อยลงตัว แล้วก็มีการแสดงออกทางสีหน้าได้อย่างชัดเจน วันนี้ต้องระวังระงับอารมณ์คุมอารมณ์หน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินก็เหมือนกันอาจจะมี ค่าใช้จ่ายเข้ามาด่วนๆที่เราไม่คาดไม่คิดมาก่อนว่าจะต้องเสียทำให้อาจจะเสียอารมณ์ได้ง่ายวันนี้นะคะ ในเรื่องความรักก็เช่นกันนะคะ คุยกันดีๆนะคะ คุยกันด้วยเหตุและผลนะ อย่าใช้อารมณ์ใส่กันนะ จะทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์แย่ลงได้นะคะ วันนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์เลยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ สุขภาพวันนี้นะคะ นอกจากต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วระวังปวดต้นคอ ปวดแขน ปวดขานะคะนะหมอจูนฝากในเรื่องของการแสดงสีหน้าด้วยวันนี้นะคะนะ เพราะว่าอาจจะเผลอทำสีหน้าออกมาได้อย่างชัดเจนวันนี้นะ ต้องฮึบๆหน่อยนะคะ วันนี้นะ สุขภาพไปแล้วโชคลาภโชคลาภวันนี้นะคะ เขาบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นอริกับเจ้าชะตาเองนะคะนะ วันนี้ถ้าหากว่าอารมณ์ไม่ดีก็เหมือนกับเป็นการขัดโชคขัดลาภไปในตัว เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่เด่นในเรื่องของการลงทุนใดๆนะคะนะ งานเงินความรักสุขภาพโชคลาภไปแล้วนะวันนี้ระวังนะคะที่รักนะ วันนี้ถ้าหากว่า เห็นอะไรที่มันขัดหูขัดตาอะไรก็ลองปลีกวิเวกนะคะเนาะลองไปอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพอดีขึ้นแล้วค่อยกลับเข้ามาทำงานหรือกลับเข้ามาในวงสังคมกันใหม่นะคะนะเพราะว่าอาจจะทำให้ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันจะเกิดอาการ เขาเรียกว่าอะไรนะความสัมพันธ์อะไรจะต่างๆนี้มันอาจจะดูแย่ไปนะคะนะเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะที่รักวันนี้นะ